ตำนานเมืองดวงจันทร์ ความลับแห่งจันทบูรณ์ ท่ามกลางห้องสมุดโบราณที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายขลังครูโสรันครูผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีที่มีแววตาสดใสแบบนักผจญภัยกำลังกางแผนที่หนังเก่าแก่ให้มายานักเรียนสาวผู้กระตือรือร้นดูวันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปหาต้นกำเนิดของเมืองที่มีมนต์ขลังที่สุดเมืองหนึ่ง นั่นคือจันทบุรี ครูโสรันกล่าวพร้อมรอยยิ้มมายาจ้องมองสัญลักษณ์รูปดวงจันทร์บนแผนที่ด้วยความตื่นเต้น เริ่มแรกเลยมายา พื้นที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของชาวช่อง ครูโสรันเล่าขณะที่แสงรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป กลายเป็นภาพนิมิตของป่าทึบสมัยก่อนเมืองนี้ถูกเรียกว่า จันตบูรหรือจันทบูร ซึ่งชื่อนี้มีที่มาจากธรรมชาติรอบตัวที่อุดมสมบูรณ์มาก มายาพยายามมองลอดผ่านเงาไม้ในนิมิตนั้น เห็นผืนป่าที่กว้างใหญ่ไพศาล มายาเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ใหญ่สองชนิดที่ตั้งตระหง่านอยู่ต้นจันทร์ที่มีผลสีเหลืองทองหอมฟุ้งและต้นตะบูนที่รากแข็งแรงอยู่ตามป่าชายเลนใช่ไหมคะครู เธอถามพร้อมกับยื่นมือไปสัมผัสลำต้นไม้ในนิมิตชื่อของต้นไม้ทั้งสองชนิดนี้เองที่ถูกนำมาผสมกันจนกลายเป็นชื่อเรียกขานดินแดนแห่งนี้ในยุคแรกเริ่ม และนั่นคือตอนที่นางจันปรากฏตัวในหน้าประวัติศาสตร์ ครูโสรันกล่าวพร้อมกับภาพนิมิตที่เปลี่ยนไปอีกครั้งมายากอดอกมองดูด้วยความลุ้นระทึกเธอเป็นหญิงท้องแก่ที่เดินผ่านมาในวันประกอบพิธีพอดี ทั้งคู่เห็นผู้คนในชุดโบราณกำลังส่งเสียงเรียกชื่อมงคลเหล่านั้นดังก้องไปทั่วบริเวณ ทันใดนั้นหญิงท้องแก่คนหนึ่งเดินผ่านมา เธอแบกกระทะขนาดใหญ่ไว้บนศีรษะเพื่อบังแดดและฝนนั่นคือนางจัน ครูโสรันชี้ให้ดูเมื่อเหล่าเจ้าพนักงานตะโกนเรียกชื่อจัน นางจันที่ไม่รู้ตัวว่าเป็นแผนการสละชีพเพื่อเมืองก็เผลอขานรับด้วยเสียงอันดังว่าจ๋า นางจันก้าวเดินไปตามเสียงเรียกก่อนจะพลัดตกลงไปในหลุมเสาหลักเมืองพร้อมกับกระทะที่ยังครอบหัวอยู่ภาพนั้นช่างน่าอัศจรรย์และน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกันเพราะเหตุนี้ชาวบ้านจึงเรียกเธอว่า นางจันที่มีกระทะครอบหัวหรือเรียกสั้นๆว่าจันทบุยตามลักษณะของกระทะที่ดูเหมือนบวยตักน้ำครูโสรันอธิบาย มายามีสีหน้าเศร้าสร้อยเธอต้องสละชีวิตเพื่อเมืองเลยเหรอคะ ครูโสรันวางมือบนไหล่ของเธอเบาๆใช่แล้วมายาแต่นั่นเป็นความเชื่อเรื่องการปกปักรักษาเมืองให้คงอยู่ชั่วนิรันดร์ต่อมาคำว่าจันทบุยก็ค่อยๆเพี้ยนเสียงไปตามกาลเวลาจนกลายเป็นจันทบูรณ์ในที่สุด และจากจันทบูรณ์ที่หมายถึงเมืองแห่งต้นจันและต้นตะบูนก็ถูกเปลี่ยนให้ดูไพเราะและมีความหมายที่เป็นมงคลยิ่งขึ้นครูโสรันหยิบม้วนกระดาษแผ่นใหม่ขึ้นมาคำว่าจันทบุรีหมายถึงเมืองแห่งดวงจันทร์เพราะชื่อเดิมที่ขึ้นต้นด้วยจันทร์พ้องกับคำว่าพระจันทร์นั่นเอง แสงนิมิตจางหายไปมายากลับมาอยู่ในห้องสมุดอีกครั้งเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นดวงจันทร์กลมโตส่องสว่างเหนือท้องฟ้าจากตำนานชาวช่องต้นไม้ และการเสียสละของนางจันกลายเป็นเมืองจันทร์ที่สวยงามในวันนี้มายากล่าวครูโสรันพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ประวัติศาสตร์อาจมีทั้งความเศร้าและความงาม แต่มันทำให้เราเห็นคุณค่าของแผ่นดินที่เราอยู่ไงละทั้งคู่ยิ้มให้กันก่อนที่มายาจะกล่าวขอบคุณคุณครูแล้วขอตัวกลับบ้านเนื่องจากผู้ปกครองมารับหลังจากที่แจ้งฝากมายาไว้กับคุณครูเพราะติดภารกิจ
ขอขอบคุณหนังสือนิทานพื้นบ้านจันทบุรี ในโครงการเผยแพร่ องค์ความรู้เกี่ยวกับจังหวัด จันทบุรี สำนักศิลปวัฒนธรรม และพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีปัจจุบันรักษาอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติ รัชมังคลาภิเษกจันทบุรีขอบคุณที่รับชมครับ